ค่ะ ผ้าถุงมาใหม่นะคะ สวยมากเลย ลายของไอ ของไทยลื้อ เป็นลายใหม่ ใหม่ๆเดี๋ยวจะ ไลฟ์ ไลฟ์ขายพรุ่งนี้ สีดูสิลายสวยมากเลย นี่สวยมากมากเลย นี่ลูกจับถุงไว้แม่ให้ยายแป๊บนึง ดูสิคะ ดูงานเขาสวยมากเลยค่ะ สีขี้มา สวยมากเลย อันนี้สีเขียวมะนาว สวยมากสวยมากดูสิ เดี๋ยวถ้าใคร สนใจไอ้ตัวเนี้ย ตัวก้านมะลิเอ่อ สีก้านมะลิไอ้ ตัวเต่าอ่ะก็มาแล้วนะคะมาสองสี สีชมพูโน้ต เอามาเที่ยวนั้นหมดนะถ้าใครจะรับก็ รีบทักมานะ โอ้สีนี้ยิ่งสวย งานสวยมากโอ้สีนี้ สวยมากเลยค่ะ สวยมากมากเลย งานถักเขาสิ เดี๋ยวจะขายพรุ่งนี้ เก็บภาพมาให้ชมเพิ่งแกะกระสอบ ไม่โดนตันหรอก ไม่เห็นตันหรอก งานเริ่มทำละ จัดผ้าเก่า หลังคาเดี๋ยวให้ชมหลังคา หลังคานั่นละ ใกล้เสร็จละตอนนี้ใส่ไอ้ราง ใส่รางน้ำ ใส่รางน้ำข้างบน ใกล้แล้ว เย็นแล้วค่ะไม่ร้อนละอยู่บ้านได้ไม่ต้องไปบ้านพี่สาว อัดภาพไอ้ผ้าถุง ที่มานะคะ ถ้าใครจะรับรีบรีบจองเด้อ สวยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์รีบมาจองนะคะ